และเมื่อรับแล้ว ขอท่านจงกราน ใช้กฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ เกี่ยวกับการทอดกฐินที่วัด ใหม่หรือวัดอู่ทองในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คุณครูก็จะมาร่วมกันแห่ตอนนี้กิจกรรมแห่เริ่มแล้วนะคะ มาร่วมกิจกรรมแห่กับคุณครู ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้างหลังไหมคะ ข้างหลังเป็นการแห่ขบวนทอดกฐินสามัคคีนะคะ ที่วัดใหม่อู่ทองค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปร่วมกับเขานะคะ ว่ามันสนุกขนาดไหนเพราะได้ฟังเสียงเพลงแล้วรู้สึกคึกคักเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สนุกมาก กฐินกันช่วงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทอดกฐินทางนั้นเลยนะคะ ทุกๆวัดคุณครูก็ไม่สามารถจะแยกร่างได้นะคะ ก็เลยจะเลือกวัดที่เราสะดวกที่สุดแล้วก็มาได้ ร่วมกับ เพื่อนนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่กับ กลุ่มอสมกับผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลอู่ทอง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็เลยได้มีโอกาสมาร่วม ทอดกฐินกับกลุ่มเพื่อนๆนะคะ ในวันนี้ที่วัดใหม่หรือวัดอู่ทองนะคะ ในตำบลอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คุณครูก็จะขออนุโมทนาบุญแล้วก็ฝากบุญไปยังเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กับกิจกรรมประเพณีทอดกฐิน ที่อำเภออู่ทองค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
เงินนะครับบริวารกฐินทั้งหมดก็เอาไว้ด้านหน้านะครับ ส่วน ผ้ากฐิน3ผืน ซึ่งเราจะถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อถวายพระอาจารย์เอกพระอาจารย์สำเริงนะครับแล้วก็บาตร ฟักทองนะครับวางไว้หน้าท่านประธาน นะครับ ส่วนผ้าไตรถือไว้กับตัวนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตร ท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรถือผ้าไตรไว้กับตัวเองนะครับเดี๋ยวเราจะ เชิญ พุ่มเงินพุ่มพระป่านะครับรวมจุดเดียวไว้ด้านนี้ได้เลยนะครับด้านหน้า งานพระประธานศาลาการเปรียญก่อนนะครับแล้วก็เรียนเชิญประธานในปีนี้นะครับประธานในปีนี้
พี่แดง
อาม่า บุญเทียม จินดาเกียรตินะครับได้จุดธูปพระสงฆ์นะด้วยกัน3รูปด้วยกัน ซึ่งได้แก่ท่านพระมหาสมเกียรติยุทธโกด็อกเตอร์เจ้าวาดท่านพระอาจารย์เดชวรเปโมผู้ช่วยเจ้าวาดและท่านพระมหาชุดละ14ท่านนะครับเข้าถวายพระคุณเจ้า
ครูโสภสกรครับช่วยเก็บไตรของท่านผู้จัดการไว้ก่อนเดี๋ยวท่านเดินทางมาถึงเดี๋ยวเดี๋ยวมอบให้ท่านด้วยนะครับ
ซึ่งคุณมนเทียนจินดาเกียรติและครอบครัวก็เป็นประธาน ทอดกฐินค่ะตอนนี้กำลังจุดธูปเทียน เรามาร่วมอนุโมทนา
ลำดับต่อไป ท่านประธานในพิธีจะได้ถวายพัดรองที่ระลึก แด่ ประธานพิธีจะได้ถวายพัดรองที่ระลึกแด่พระมหาสมเกียรติยุทธิโก ด็อกเตอร์เจ้าวาดท่านพระอาจารย์เดชวรเปโม ผู้ช่วยเจ้าวาดพระมหาสำเริงจันทวังโส เพื่อใช้ในพิธีกรรม ซึ่งที่ พัดนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ระลึก ในงานทอดกฐินสามัคคีคุณบุญเทียมจินดาเกียรติพร้อมครอบครัวถวายวัดอู่ทอง
ครับหลังจากที่คุณแม่บุญเทียมนะครับจินดาเกียรติได้ถวาย พัดรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขอกราบเรียนเชิญ คุณลุงสมิทบุญทิมนะครับได้นำพาญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายนะครับกราบพระไหว้พระสมาทานศีล พร้อมกันนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ เวลาอันสำคัญได้มาถึงแล้วที่พวกเราได้ตั้งใจไว้เป็นเวลาแรมปีที่จะกล่าวคำถวาย ผ้าพระกฐินนะครับขอเรียนทุกท่าน อาภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเตวิสุวิสุราคณทายะ ติสรเนนาสหา ปัญจศีลานิยาจามะทุ ติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สัง พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้ากฐินจีวร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้ากฐิน กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และเมื่อรับแล้ว ขอท่านจงกรานใช้กฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ของพระคุณเจ้าด้วยนะครับ ยกขึ้นพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ ขออนุญาตขยับถอยหลังนั่งตามอัธยาศัยได้นะครับ เดี๋ยวพระคุณเจ้า